Hi Leyuha, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys, a video from Thailand, land of Thailand, Payap, Jump Up, Naughty Freedom official video. Let's watch. If you guys not gonna watch them, please comment down below, guys, and let's go.
ผมพยัพ คำพันธุ์
ผม น๊อตตี้ freedom ครับ
ครับในนามของประชาชนคนรักแผ่นดินครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ
Hmm.
เหตุการณ์วิกฤตที่บ้านเมืองของเรา นานนับเป็นร้อยร้อยปีครับไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แต่วันนี้ครับ
Hmm. Okay.
เราไม่อยากมันเกิดขึ้นมาครับ ต่างคนต่างสูญเสียนะครับพี่น้องครับ คนไทยรักแผ่นดินครับนะฮะตอนนี้ครับคนที่ทำงานหนัก
Okay.
คือพี่น้องทหารหารไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรืออากาศทหารพราน
Hmm. Okay, we are seeing the
ตำรวจตระเวน ชายแดน แม้แต่ประชาชนแม้แต่อส
first speech for the
ช่วยกัน ดูแลบ้านเมือง
war.
เขาลำบากขนาดไหนพี่น้องครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ
Yeah.
รวมพลังน้ำใจครับให้กำลังใจกับพี่น้องทหารหารตำรวจทหารพรานตชดนะฮะและตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
Yeah. Okay.
ให้กำลังใจเขาครับอย่างน้อยที่สุด
Hmm.
เราไม่ได้ร่วมรบครับเราไม่ได้ร่วมรบแต่เอาใจไปรบกับเขาครับเคียงบ่าเคียงไหล่ครับนะฮะถ้าจะตายขอมันตายในแผ่นดินไทยครับเรายอมไม่ได้ครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องขอพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
Hmm. Okay.
ตลอดจงองค์พระสยามเทวาธิราชองค์พระแก้วมรกตหลวงปู่ทุกองค์ที่คนไทยเรานับถือจงดลบันดาลให้ทหารหาญของเราจงปลอดภัยครับได้ชัยชนะกลับมาครับ
Hmm. Oh my God. What's happening? Okay. Wow. Okay. Where is the musicians? Yeah. It's supposed to be there, right? Oh my.
แผ่นดินเป็นของคนไทยไม่ยอมให้ใครเข้ามาย่ำยีต่อสู้ด้วยศักดิ์ศรี
Yeah. Oh my God.
ต่อสู้ด้วยศักดิ์ศรี
ใครมาราวีก็ขอสู้ตาย
Oh, it's good.
ทัพบกทัพเรืออากาศแผดพังงาดก็ชาติเชื้อไทยจะขอสู้หยดสุดท้าย
ขอสู้เลือดหยดสุดท้าย
ขับมันออกไปไอ้พวกอัปรี
Okay. It's very.
เมืองไทยนั้นรักสงบชาวโลกเคารพก็ด้วยความดี
Oh my god.
มิตรภาพด้วยพระบารมี
มิตรภาพด้วยพระบารมี
ไทยเรานี้มีมิตรสัมพันธ์
Oh my god.
ขวานทองที่มันขอดกิ่วแม้แต่ตารางนิ้วไม่ยอมให้มัน
Oh, a powerful voice.
บท เรียนเขาพระวิหาร
บทเรียนเขาพระวิหาร
คนไทยลูกหลานต้องเสียน้ำตา
Okay.
ปราสาทที่ตามเหมือนถมคนไทยคืนคม
Ooh.
ก็มาช้านานเขตเขา
Okay.
ผู้ผาควางกัน
เขตเขาผู้พาขวางกัน
บอกว่าเป็นของมันไอ้พวกกัมพูชา ความรู้สึกคนไทยมันเสียก็เพราะ
Oh my.
ไอ้พวกตัวเฮียเลียกัมพูชา
What is it? <laughs> God? This.
ฮุนเซนละมันจึงได้นา
ไอ้ฮุนเซนละมันจึงได้นา
มันเลยกล้าไม่กลัวคนไทย
ประวัติศาสตร์อย่าให้ซ้ำรอยคนไทยอย่าถอยต้องสู้มัน สูญเสียเขาพระวิหาร
Oh my god.
สูญเสียเขาพระวิหาร
ประวัติศาสตร์นั้นยังจำฝังใจ ลูกหลานนเรศวร
Woo!
นำขบวนฝูงบินไทย
Oh my.
ลูกพระยาตากระดมปืนใหญ่
ลูกพระยาตากระดมปืนใหญ่
ยิงมันเข้าไปไอ้พวกกัมพูชา
Yeah.
องค์สยามจงมาคุ้มครองเหล่าพวกพี่น้องทหารกล้าปกป้องก็ชาวประชา
Yes.
ปกป้องชาวประชา
จงแผ่เมตตาด้วยบารมีจงแผ่เมตตาด้วยบารมี
Ooh. What a good harmony. Okay. Oh my. Oh my.
ปราสาทตาควายนั้นเป็นของเราไอ้พวกเขม รพวกเขาก็บอกว่าเป็นของมันสูญเสียเขาพระวิหาร
Oh my god.
สูญเสียเขาพระวิหาร
Mm.
ประวัติศาสตร์นั้น
Yes.
ยังจำความใจ
Oh my god.
ลูกหลา นนเรศวรนำขบวนก็ฝูงบินไทย ลูกพระยาตากระดมปืนใหญ่
ลูกพระยาตากระดมปืนใหญ่
ยิงมันเข้าไปแล้วก็ไอ้พวกเขมร
Yes.
องค์พระสยามจงมาคุ้มครองเหล่าพี่น้องพวกทหารกล้า
Okay.
ป้องชาวประชา
ปกป้องก็ชาวประชา
จงแผ่เมตตาด้วยบารมี
Yes.
ปกป้องชาวประชา ปกป้องชาวประชา
Raja.
จงแผ่เมตตาด้วยพระบารมีแผ่อภิญญาด้วยพระบารมี
Wow. Ooh. That's a interesting answer.
ลูกหลานนเรศวรนำขบว
Okay, it's kind of after credit.
น
ปืนป้อง
Right.
ชาว
Okay. Let's end. This is good, but not very well, actually. It's kind of normal. Let's end. If you guys not worry about them, please comment down below. Take care of yourself, guys, and bye.